จริง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยสล็อตทีมว่างอ่ะต้องการเซริด้ามาเติม
จะทำของ กดไปแล้วยี่สิบโลมั้งนับใหม่ก็ได้ ยี่สิบนี่ไงหลุดเจผ่านบลูทูธเวอร์
ไปเลยสามสิบเฮ้ยไอดีแรกไม่น่าหลุดหรอก
ก็ยังไม่มา
เออเนาะ
ขอไม่ลึกได้ไหม
สี่สิบ
เบิ้ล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 
ห้าสิบ
สี่สิบ
นี่มาละ
เอ้ยห้าสิบว่ะ
มาแล้วเหรอ ว้าย
เบิ้ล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 ไป
เออต้องออกเบิ้ลเว้ย
<laughs>
อี หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อีหนึ่งเก่งไหม
อาจจะ
สี่เอ็ด
ขอเร็วๆเลยจะได้ได้ลุ้นเบิ้ลเร็ว
สี่สาม สี่สี่ โอ้ยสะดุ้งหมด
ๆกดตัวท้ายเลยไหมเนี่ย
สี่เจ็ด
เอ
สี่สิบแปด
มาแล้ว
ครับครับครับ
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล โอ้โหไม่เบิ้ล
ไม่เบิ่น
ไม่เบิ้ลว่ะ เออ เอ๊ะจบ จบเร็วว่ะ
เอ้ย นี่ไงเรายังไม่ได้หาของอัพเลยพูดจริงๆพูดตรง
โอเคเดี๋ยวผมดูให้ อันนี้อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เอ่อกดต่อไปมันจะเป็นสี่สิบ
โอเคได้ เฮ้ย
เอ้า กูขออย่าอย่าหลุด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 
ๆอะไรเหรอ
อย่าหลุดกูขอร้องอย่าหลุดอย่า
ว้า
กูจะเบิกตาดูเลย
โอ้โห
ว
เออ
โอ้
ออก
โห
เออมันต้องงี้ดิคุณเจมส์ต้องมือทองงี้ดิ
ชิบหายแล้วไอดีตัวเองนี่จะเป็นยังไงล่ะเนี่ย
ว้าวว้าว
โอ้เล็ก
เอ้ยคุณเจมส์โอ้มือทองว่ะโอ้โห
เฮ้ยของกูเนี่ยคนอื่นมันออกเร็วอ่ะของกูอ่ะ
คุณเจได้เกนชินไปแล้ว
ใช่เกมจีนดวงกูดีมากเว้ยแต่กูไม่รู้ไอ้เกมเหี้ยเนี่ยจะเป็นยังไง
เออเนี่ยแหละ เนี่ยพี่รักน้องเกียรติอ่ะ
ไอ้เฮียลิขสิทธิ์ไอ้เล่กูต้องไปตัดออก ไอ้เล่
เอ้าไม่บอกเนอะ ไม่ เย็ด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 
สิบโล
เฮีย ยังยังยัง
ยี่สิบ
คุณน้ำลินห้าสิบของผมสี่สิบคุณเจอาจจะสามสิบก็ได้
สามโอ้ สี่สิบโอ้โห
มาแล้ว เนี่ยแหละมาแน่
อืมเออเห็นแววแล้วมันเห็นแววแล้วหกสิบก็ยังไม่แย่
อาจจะเบิ้ลอาจจะเบิ้ล อาจจะเบิ้ล
อือหือโอ้โหโหลึกละ
อืมอืม
ลึกละทีละใบไหมหรือหรือจะเอาสิบ
เจ็ดสิบแล้วใช่ไหมทีละใบไปคูณคูณเนี่ยกูเออ
อุ้ย
เจ็ดสอง สาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ ลึกละลึกละลึกละ
เจ็ดห้า
เข้าเลทแล้วเนี่ยเข้าเลทละ
อืม
เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เอาแยะ เอาแยะ
เข้าเลทแล้วมันเข้าเลท
โอ้ย
เจ็ดสิบแปด
แล้วเจ็ดแปดละเออมา
เฮ้ย
มา
อู้อู้
คุณเจ
ประสาน
มึงวัดจากกูเลยเกมเหี้ยนี่มึงจะเกลียดกูหรือเปล่าถ้ามึงเกลียดกูมึงหลุดเว้ย
แม่ง
มึงเกลียดกูมึงหลุดปัญญาวะไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยตัวดีตัวเดิมด้วยคุณเจไอ้เหี้ย
อีกแล้วไอ้
มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเจพาร์ทอีกแล้ว
เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยไลท์โคนก็ได้ของแกตัวก็ยังได้ของแก
มึงอยู่ไหน เย็ดเม
เฮ้ยคุณเจเผื่อเผื่อเหลืออีกสิบเผื่อเชื่อผม แลกไหมแลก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 น่าจะได้อีกสักสิบโล
โอ้
เอ้ยเฮีย เอ้ย honkai star rail สนุกจังเว้ย
อืม
หลุดว่าเหี้ยแล้วหลุดได้เจพาร์ทอีก
คุณเจ คืนสติก่อน
โอ้
โอ้โห
ยูโยน
พาร์ทสี่ไพ่เลยโอ้โหโกลบอลด้วย
โอ้ กดลบเกมกัน
โอ้โหคุณเจเดินเรื่องเดินเรื่องคุณเจเดินเรื่อง
เลยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาย ไอ ดี
คุณเจ คุณเจอย่าเพิ่งคิดสั้น
โอ้โห กูเพิ่งเห็น
<laughs>
โอ้โห
เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเป็นเงาเลย
ตามติดมาทุกที่